มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เข่าแทบทรุดค่ะ หยอดกระปุก สาม ปี ทุบออกมามีเงินเกินครึ่งล้าน แต่ใช้ไม่ได้ค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้อัปโหลดคลิปการออมเงิน โดยระบุข้อความว่า สาม ปีเต็มกับการสะสม ทุบมาอยากจะร้องไห้ น้ำแอร์เป็นเหตุสังเกตได้ ซึ่งในคลิปพบว่าเจ้าของคลิปนะคะ หยอดแบงค์พันในกระปุกออมสินแบบปูนปลาสเตอร์ ที่เมื่อทุบออกมาแล้วพบว่าแบงค์แต่ละใบมีราขึ้นเพียบเลยค่ะ แต่ว่าในภาพสุดท้ายก็พบว่าเจ้าของคลิปนำเงินไปฝากธนาคาร ด้านความคิดเห็นอื่นๆนะคะ ต่างแชร์เทคนิคการหยอดกระปุก แบบกระปุกออมสินปูนปลาสเตอร์ เช่น ต้องคลุกแบงก์กับแป้งก่อนหยอด เพื่อไล่ความชื้นก่อนหยอดอย่าหยิบแบงก์ด้วยมือที่เปียก นอกจากนี้หลายคนก็ยังสงสัยว่าแบงค์ที่ขึ้นราแบบนี้สามารถนำไปแลกได้หรือไม่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ